สบายดีสวัสดีครับพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ซองบาวเหนือองคใส่บีเพี่น้องเอไยเนาะกะตอนนี้พี่น้องเอไยบาวเหนือเองกะชิพาพี่น้องเขาไปสวยน้องหุมพี่น้องอ่ามื่อนี้กะเป็นมือสําคัญเนาะของน้องหุมอีกวันหนึ่งพี่น้องเนาะเพราะว่ากะเป็นวันที่น้องหุมเพิ่นรอคอยมานานแสนนานพี่น้องเนาะโดยเฉพาะกะสีเฮ็ดเพื่อนไม่ เนาะอ่ากาชิโบฮิตหมดดอกพี่น้องเนาะคือน้องหุมเพิ่นได้เบลพันมาเนาะเพิ่นกาชิฮิตครึ่งหนึ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าบ่มีเงินีซื้อสังกะสีหลายจังซี่เนาะนี่แล้วก็บพีเฮ็ดแต่เพียงครึ่งหนึ่งเนาะอ่าตอนนี้เบลเนื้อกาชิอ่าพาพี่น้องเฮาไปหาบ้านน้องหุมเพิ่นเนาะแล้วก็ไปช่วยน้องหุมเพิ่นเฮ็ดเฮือนใหม่พี่น้องเอ้ยอ๋อเด้อ

พกเเดอ๋ออันนี้ก <Abby at> ็จะเป็นไม้ไผ่เนาะพี่น้องที่น้องหุ้มเพื่นไปแบกเนาะเด้อที่น้องหุมเพิ่นไปแบกเพื่อว่าเช็ดพื้นเนาะปูพื้นอ๋อตู้ิงร เอนี่นะวางมอนเป็นกาชิมีพื้นงามเลยเด้เด่นี่กะพื้นเอาไม้มาปูพี่น้องตอนนี้กะชิบบเป็นห่วงเลยนะเปนวนใยอบ่ยเป็นมวยยเฟเมฟจตอนนี้นี่ก็มีแต่ไหสร้างเพื้นกำลังสิตกเล็ก

ถ้ามายุ่เมืองพุดฟองเพื่อรวบพระบางไม่นี่เนาะก็เป็นที่ไม่เทน้ำพุ่มเพิ่นไปตัดเลยจริ้งเพิ่นกับเชาแปรนเนาะแต่ว่าไม่แปรนเพิ่นพอเพียงพอเพิ่นกันเลยว่า เอาไม้นี่เห็ดเนาะมันก็บที่เป็นชั่วคราวเนาะมันกับเด็ดอันนี้ก็เป็นแปลี่ยนของน้ำมันแต่ว่าก็เป็นขาเพียงพอเนาะเป็นก็เลยว่าเอาไม่นี่มาใส่เนาะนี่ก็เป็นให้น้องมายิงเพิ่นนะเนาะเพิ่นก็สิมาแต่งกินตัดปลาตัดซีนเนาะ ใครจะใมั่นยิ่งใายผนเหนียกนันาทุกตังคุตัดตัดัไหนลอ่ะตังคุดชยมเอนละตัวใวกนอคุณนี่นี่ก็งอลังเลกินอ่านุ่น่ะอันนี้เจ้าคลองดินี่น่น่ะอันน้มเลยว่ะยังใดเป็นแล้วเลยได้เนาะ ดีใจเนาะพ่นกระสือบริ้งหัวเลยเนาะบ้านนี้เนาะหนุ่มเพิ่นเป็นจกห้องเพิ่นกะสีอาน้ำใหม่เพราะว่าวันนี้เพิ่นจะเต้นเนะเนาะเฮ็ดบานแล้วแล้เพิ่นจะเต้นได้เท่านี้นะีอ่อ่ามันจะแดนซี่ฟอนลำวงอันนี้ก็ต้องอาน้ำใหม่สะอาดเลยเนาะโอ้ เหอะฮ่าออกการเรือมุ่งล่ะได้สั่งสี่ใหม่ใหม่ที่พี่น้อง FC เพื่นอ่าซื้อไห่น้องโฮมแม่นบ่นโฮม พ ok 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 ี่น้องเอฟซีซื้อให้ขนาดเนาะวันนีกับนุ่มกะบ่มีเงินไปซื้อเด้ดกะถือว่าดีใจนำเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีก็คือพี่น้องเอฟซีเขาอยังเอ็นอกเห็นใจเนาะอย่างแบ่งน้ำคิดน้ำใจเนาะมาให้น้องหุ่มเพิ่นที่ว่าบ่มีพี่น้องเอฟซีบ่มีผู้ใหญ่ใจดีสวยเนาะ น้องผมเพิ่นกะบ,บูเสีเอาอยู่ใส่คือนอนบนวานแล้วนเนาะอ่าอยู่วันๆกัมีแต่ว่าเจ็บเป็นอยู่บ่มีวันหายอา่าเจ็บกับ,บ่แม่นเจ็บธรรมดาเนาะเจ็บกิบเจ็บหนักเจ็บหน่วงจนฮอดคันเขา้าห้องไอซียูไปเลยเนาะเออตอนนี้ถือว่า เรียบร้อยเลยเด็พี่น้องเลยบาดน้องหุ่มเพิ่นเพิ่นเจ้าคองเพิ่นกะดีใจแห้งอันทำไมปุ๊บปั๊บเลยบนรอยังดนเนาะเพิ่นเน็ตนะอ่าพื้นพื้นกะโอเคเลยเด็เนาะ้องหุ่มเนาะพื้นกะได้อ๋อพื้นกะเบิ่งกะบ่อเห็นอาดินเลยเนาะพันมาในห่วยค้าอยู่ทาง ลุมเครื่องนึงอยู่ทางเทงเครื่องนึงเด้ตอนนี้ก็ถือว่าโอ้ละเอียดแล้วพี่น้องเอ้ยเด้ก็ได้เปลี่ยนใหม่แล้วสังกะสีกับซังกะสีใหม่โอ้สุดยอดพี่น้องเอ้ยพื้นกับไม่อ่าพื้นกับพื้นใหม่แต่ว่าอ่าเตาไฟนี่ก็าเตาไฟเก่าเ <laughs> <laughs> ตาไฟก็ยังเป็นเตาไฟเก่าอยู่เด็ฝาเฮือนก็นยังเป็นฝาเก่าอยู่อ่าเดี๋ยวอีก อ่าซองปีนะองคุ้มนบนว่าสิเอาออกมัดสิเหตุการณ์โกน,นะ <c oughs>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  ะเออนะพี่น้องเไยก็คือที่บอลเนื้อได้ว์วอร์ละไพี่น้องเไยอ่าอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะอ่าไปหลังตัวว่าสวยเวียดสวยงานแล้วก็ต้องมีกินข้าวกินน้ำอ่านอกจากนั้นแล้วสุดท้ายก็คือ ต้องได้กินเหล่าสมาคีพี่น้องเลยกินเหล่าไห้เนาะตามประเพณีของชนเผ่าอ่ากะมุอยู่บ้านนอกบ้านนาพี่น้องเลยเพป็นกษัิยเหล่าไห้อ่าการกินเหล่าไห้นี่ก็เป็นการอ่าแบบเคลื่อนว่าผู้ความสมคีเนาะอ่าขอบมนความวซื่นอืมให้ซึ่งกันและกันพี่น้องเลยอ่นี่ก็จะว่าเป็นก็ัติมีความเบิกบานมนซื่นได้กิน าเราให้คุณนะโอ้ກ oh, ู้สิเต้นก็มีเออวันนี้พี่น้องเอจะสิมวนๆเบิงปาโทรเราให้จะสวยให้อ่าพี่น้องเพิ่มวนได้พี่น้องเอ <laughs> จังใดน้องฮุมตอนนี้กะเพื่อนกะถือว่าแล้วอะไรได้เนาะมุงสังกะสีแล้วกะเปลี่ยนพื้นเล็กน้อยเนาะอันบอกถึงว่าสีโบใหญ่แต่ว่าถึงสีโบเปลี่ยนหมดแต่ว่ากะเปลี่ยนแม่นมันขาดมันเพแม่แม่กะถือว่าดีเลยเนาะ ค่นี้น้องคงกะเออสุขว่าอุ่นใจดีใจแล้วน้อพี่น้องเนาะเพั้งว่าจะเป็นเฮือนที่ว่าบยใหญ่เฮือนที่ว่ามันเล็กมันน้อยเนาะแต่น้องคงกะเออสุขว่าดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ากัมีพี่น้องมู่บ้านคนมาช่วยน้องคงเห็ดเนาะพี่น้องนี่เบื้องบนก็ได้มุ่งส็ดเป็นเทียพอยแล้วน้องคงกะเออสุขว่าดีอกดีใจหลายเนาะที่ว่าได้อ่าให้เฮือนครัวในทางนี้พี่น้องอู้สุขว่าดีใจหลายโอ้ที่ผ่านมาเบื้องแม่ฝนตกมันนำหัวเขาเปียกมากเลยเนาะ บ่มีบนดังไฟได้บ่างเอเต้าดังไฟกับเปียกนั่นว้างไม่หละใกล้กับเข้าบอกขี้หยาหมดไกล้กับไกล้เขียเดน้อฝนกับฝนตกใส่เดน้อแม่เลยอ่ะเด๋วเด๋ตอนนี้ก็เลียเลียเนาะเราสื่อว่าได้อกดีใจหลายซึ่งสำคัญเนาะคนก็ต้องขอบคุณแล้วก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะกับผู้ใหญ่ใจดีที่ฟังไทยขนาดเนาะคนกะเอาเป็นเงินเนาะ เอาเป็นเงินมาให้น้องหุง้มให้น้องหุ้มซื้อสังกะซีแล้วก็ซื้อของกินพี่น้อง,ง,<ด>งกะพวกนั้น่จันทรงกะซีได้ก็ยังมีอาิ่นกะเอามาให้ว่าให้ไปซื้อของกินแด่แล้วก็ไปซื้อไก่ที่อันสูฟันน้องหุ้มแด่จังนะอ๋อเด้ยเด๋ยเด๋ยน้องหุ้มกะโอ้ดีใจหลายน้องจังเรนน้องหุ้มกัต้องขอบคุณแลๆๆ้วก็โคบอกบโบใจหลายๆเด้อ ถ้าหากว่าโบมีเงินพี่น้องเอฟซีหกน้องหงการ์หรือบมีฮอนมูนีเนาะหันเลยหรือบมีสังกะซีมามุ่งบ้านเด้หเลยมีแตุ่่งยาอะมีแต่มุ่งยาขาที่ว่ามันขาดทันเลยเลยปจีดีอันตักฝนแหละเลยน้องหงกาต้องขอบคุณแล้วก็ขอบใจหลายๆเด้อน้องหงการ์บมียังจะตกแทนเนาะน้องหงกาขออวยพรให้ผู้ใหญ่เจดีจงอยู่ดีมีแห่งเด้อคอยมีสุขภาพแข็งแรง เฮ็ดย่างก็ให้ได้เฮ็ดย่างก็ให้มีให้ลำเลยลำลุ้ยมีความสุขหลายๆพี่น้อง <c oughs> น้องหุ่ต้องขอบคุณหลายๆอ่าโดยเนาะ,ะกะคือว่าอะไรพี่น,นองง้องเไงอ่าบ่าว่าแต่น้องหุม่มเนาะกะเบาเนื้อแล้วก็พี่น้องเอฟซีเฮาก็คือผู้ใจดีที่อ่าสนับสนุนเนาะที่แบ่งน,น้ำใจมาให้น้องหุม่มครั้งนี้ถ้าใดได้เห็นอ่าน้องหุ่มเพินน่นเนาะอ่าเห็ด เงินแล้วเนาะมุงเงินแล้วกับคงสิดีใจโบตางอย่างกับน้องห่มเพิ่นพี่น้องออกา๊าซเจ้าหน้าก๊าคือว่าแหลนะเนาะก๊าซขอเบานเองกับขอขอบคุณขอขอบ,ขอบใจพี่นอ้องเอฟซีห้อก็คือผุ้ญิงใจดีที่ให้การสื่อเลือน้องเพิ่นถึงว่าสิี่โบมดนนะัดเงินเนาะแต่ว่ากา็ได้เฮือนขัวแล้วกัอยู่บนที่ว่าแมน่น้องห่มเพิ่นนอนนะอเนาะก๊า สำนีกะโอ้กะภูมิใจแล้วเนาะเดี๋ยวดีใจแทนเด้อแทนน้องหุ่มเพิ่นเนาะถ่ายนี้ก่อนจะจบคลิปเนาะบ่าวเนี่ยเองกับขอยพรให้พี่น้องเฮาอ่าจงมีสุขภาพแข็งแรงประสบผลในนาทีการงานนอนหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นหลับให้ได้เงินแสนอ่าเจ้าได้กับอย่าลืมเนาะส่้าเป็นกำลังใจให้น้องหุ่มบ่าวเหนืออ่าเด้อเด้อเนาะอ่าอ่ะกัสม,มีสำนีเนาะพบกันคลิปหน้านะพี่น้องในสารคลิปนี้กับขอกาคำว่าสบายดี